แล้วมาเลยมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องนุชจีคนอีสานนะคะ วันนี้มาทำอะไรคะมาเดินบึงค่ะ พาเด็กน้อยมาเดินบึง ก้าน้อย ไอ้เย้ ก้าน้อยสวัสดีครับ โอ้โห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 
ยาครับ
ครับ วันนี้มาเดินบึงค่ะลม
พี่ภู หนูมาที่นี่ ยาครับพี่ภูหนูมาที่นี่
เย็นเย็นบรรยากาศเย็นดีมาก อะไรครับ
พี่ภูหนูมานั่งหลังเด็กเล่นที่นี่
โอเคครับบรรยากาศดีพี่น้องเนี่ย
ด้วย
เนี่ยมึงเนี่ย บรรยากาศเห็นปะ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ ฝากที่ตามช่องนะคะ นุจิคนอีสานนะคะ ก็ โดนๆถึงได้ทายเธอหนึ่งเพราะว่ายากนะคะพี่น้อง
ออกมาเร็ว ไม่ไหวเดี๋ยวเมื่อยแล้ว
จับก่อน ลมเพื่อนลม สวัสดีครับก่อน
ไปครับ
เก่งมากเลยวันนี้หนูมาทำอะไรคะ
ไปขี้
มาขี้ขี้ยังไงคะ
ใส่ว่างย่า
ขี้แต่หน้ายาไม่ได้ครับ ลมมันเย็นพี่น้องยังมาแรงเนาะ เห็นปะ
บ้านเนี่ย
บรรยากาศมันได้เลยอ่ะ
นอนได้เลยเนี่ย
ปูเสือคือหลับเลยอ่ะเอ้า เห็นไหมเดี๋ยวให้ดู เสียงลมวอยวอยคิดถึงบ้านเด้ <laughs> กล้าพวกหูถือ ร้านหน่อยนะคะ ไปเลยเดินไป ลมมันเย็นมือในผมเปิดหัวลานเบิดพี่น้อง เปิดหัวลานเบิด ใครที่ ว่างๆวันอาทิตย์นะคะก็คือ ไม่ได้ทำอะไรหรืออยากได้บรรยากาศก็มาตรงบึงได้นะบึงหนองบอนนะทุกคน บึงหนองบอนคือมันสามารถออกกำลังกายได้นะคะสามารถปั่นจักรยานได้หมดเลยนะ ปั่นจักรยานได้แล้วก็ออกกำลังกาย
รถมารถมา
ทำไมลุงก็ไป
อ้อมเลยโอ้ชน
แล้วตอนนี้อยู่
รถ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 
จับมันอยู่ที่ไหนล่ะดูมันสิ
มา
ไปเลยเด็กดื้อ ใช่ไหมไปเลยไม่เจ็บหรอกครับผู้นี้ก็ลม มันมาฟ้อง เอาเร็ว เดี๋ยวก็เมื่อยยังมาแรงเมื่อย เดี๋ยวก็นอนนอนดีนะคะ โอ้ย จะเฟี้ยงมาทำไม ผู้นี้ก็มาแกล้งค่ะ เตะด่ากันได้สิ ใครสนใจที่อยากจะมาเดินมาเล่นมาออกกำลังกายมาได้นะทุกคนเห็นว่าลมเย็นเย็นพี่น้อง สมัยตะกี้นั่นเขาเจ้าบ่ได้ค่อยได้บูรณะเนาะแต่คู่มือนี้มันบูรณะแล้วมันก็เหมือนกับ ยางเล่นออกกำลังกายได้เลยนะคะ มึงเนี่ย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  ปวดปวด เรียกญาติยะ ที่ใส่เสื้อให้นี่สิเพราะว่ามันห่อนนะคะ หน้าเป็นคนที่มักห่อนแล้วก็ใส่แค่แพมเพิร์สขนาดแหละพอเดี๋ยวก็เอาไปส่งแล้วนะคะ เห็นบ่เย็นเย็น เฮ้ยสีเธอจะเฟี้ยงทำไมไม้นะมันไม้ใหญ่เลยนะสิ <laughs> ไม่ตีหลานมันเอาไม่ตีหลานมันก็ใหญ่โพด <laughs> โอ้ยเห็นบ่ ข้างนี้ก็เป็นน้องน้ำแล้วก็มองนี้ก็เป็นน้องน้ำเหมือนกันเหมือนกับเก็บน้ำไว้นะคะเวลาฝนตกเนาะ ปวด ว้าว ว้าว ลมเย็นมากคือเย็นจริง อะไรอะพ่อ เห็นร้านเบิ่ง กูกระได ว้าว ว้าวโอ้ยสี เธอจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปเร็วเดินต่อเร็ว ไปเร็ว ตรงนั้นน่ะสิก่อสร้างพี่เขาทำอะไรอะคะ เนอะเนอะเนอะ ทำเขื่อนเหรอ
ดูดน้ำมัน
ที่ดูดน้ำเหรอ
ดูดน้ำเข้าเก็บในนี้
อ๋อ
ซีคอนที่ไหน ซีคอนเหรอ
มันก็จะเย็นๆพี่น้อง เย็นมาก ผ้าหลานผ้าอย่างมากอันนั่งเล่นเดินย่างเล่นจังซี่ก็ได้นะคะ
ฟังไปในเรือกลับมาได้ไหม
ก็มันไปตามลมไงพ่อ
มันไม่เข้าฝั่งนะ
หนูไม่เข้า
แต่นะ มันบังคับยังไง
ไม่เข้าหรอก
เฮ้ยระวัง
มา ตรงนี้ไม่มีคนดีไหม ไม่มีคนดีมันจะไม่วุ่นวายเนี่ย ไม่หรอกคนกำลังมาใช่ไหมพ่อ น่าใช่เลย ฝากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนุจีคนอีสานด้วยนะคะ พี่น้องเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเฮ็ดคลิปเนาะครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศแค่ประมาณนี้เนาะเพราะว่าข่อยก็สิแล่นสิออกกำลังกายนะคะสิแล่นเดี๋ยว ไอ้ทันเวลาถ่ายมันอาจสิแบบสะเทือนนะคะอาจสิสั่นได้เนาะกะ ฝากคือเก่าเด้อนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย